ทุกคนถามมากกว่าว่าจะได้เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ประชาชนในทุกพื้นที่กำลังรอคอยนโยบายนี้อย่างใจจดใจจ่อ เราเห็นได้ชัดนะคะว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยไม่ได้ถูกกระตุ้นภาพรวมและภาพใหญ่แบบนี้มานานแล้ว การเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลเนี่ยจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศได้เป็นครั้งใหญ่นะคะ ใหญ่แค่ไหน ใหญ่พอที่ว่าถ้านโยบายนี้สำเร็จ ต่างชาติอาจจะต้องดูแลด้วยซ้ำว่าเราทำได้ยังไง เราต้องกำหนดเงื่อนไขต่างๆ เพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจได้หมุนเวียนจริงๆ ทั่วถึงจริงๆ โครงการนี้นะคะ เมื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งหมดแล้ว ยังจะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกๆคน เราอยากได้นโยบายที่กระตุ้นเศรษฐกิจโดยด่วนที่สุด นั่นก็คือนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนี่แหละ แต่อย่างอื่นๆที่ได้เสนอไว้กับประชาชนก็ทำควบคู่กันไปด้วยดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยค่ะจะนำไปสู่การจ้างงานต่างๆ แล้วก็ทำให้เกิดการสร้างอาชีพด้วยนะคะ ในคนทั้งต่างจังหวัดทั้งกรุงเทพเองจะได้รับประโยชน์โดยทั่วกัน นอกจากนี้นะคะ การทำดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยรัฐบาลก็จะได้ผลตอบแทนมา นั่นก็คือในรูปแบบของภาษี ซึ่งภาษีที่ได้กลับมาเนี่ยก็จะทำให้รัฐบาลมีงบในการพัฒนานโยบายอื่นๆ ต่อยอดไปอีก